ช่วงนี้พาคุณผู้ชมค่ะมาติดตามเรื่องของแนวทางในการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพค่ะ ซึ่งทางประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพ ได้ติดตามเรื่องปมที่ดินกองทัพ สวัสดิการเชิงพาณิชย์ 152 แห่งค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันนะคะว่าธุรกิจกองทัพโปร่งใสและก็ยึดประโยชน์ของประเทศค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นายจิรายุห่วงทรัพย์ประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพ พร้อมด้วยที่ปรึกษาคณะติดตามเรื่องปมที่ดินของกองทัพ และสวัสดิการเชิงพาณิชย์ เพื่อจะตรวจถ่วงดุลระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายบริหารที่กระทรวงกลาโหมค่ะโดยสนใจเรื่องกิจการไฟฟ้าสัตหีบชลบุรี สนามกอล์ฟ สนามมวย รวมทั้งการจัดกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวของเหล่าทัพ โดยได้สะท้อนข้อห่วงใยว่าการดำเนินการต่างๆ จะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติในมิติเศรษฐกิจค่ะ ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยืนยันในเรื่องของการยึดหลักความโปร่งใสในการบริหารกิจการธุรกิจกองทัพปัจจุบันที่ดินที่กองทัพครอบครองและใช้ประโยชน์รวมทั้งสิ้น 5.9 ล้านไร่ ส่วนใหญ่เป็นที่ตั้งหน่วยพื้นที่ฝึกและดำเนินการตามภารกิจของกองทัพบก และมีประชาชนเข้าไปใช้ประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต บางส่วนยังอยู่ในกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ค่ะ ส่วนกิจการสวัสดิการขนาดใหญ่ อย่างเช่นสนามกอล์ฟ สถานีบริการน้ำมัน สถานพักฟื้นและพักผ่อนและตลาดนัดมีรวม 152 กิจการ แบ่งเป็นกิจการสวัสดิการในเชิงธุรกิจ 86 กิจการ และกิจการที่เหลือ 66 กิจการ ยังคงดำเนินการในรูปแบบของสวัสดิการภายใน เนื่องจากว่าตั้งอยู่ในหน่วยของทหารค่ะ